น้าเน็กเคลื่อนไหวแล้ว โพสต์ร่ายยาวหลังกาละแมเปิดตัวคนรู้ใจ เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับดาราพิธีกรสาวมั่น อย่างกาละแม พัชรศรีเบญจมาศ ที่ต้องบอกเลยว่านับวันนั้นเธอยิ่งสวยวันสวยคืน และเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีข่าวลือเมาส์กันสนั่นว่าหนุ่มหล่อหน้าตาคมเข้มคนนี้แหละ คือแฟนใหม่ของพิธีกรสาวฝีปากกล้า หลังคบหากันมานานกว่า ห้า ปี แต่เพิ่งจะมาเปิดตัว ล่าสุดนี้คู่จิ้นของพิธีกรสาวอย่างน้าเน็กก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังจากที่สาวกาละแมเปิดตัวหนุ่มรู้ใจ โพสต์ร่ายยาวในอินสตาแกรมพร้อมเปิดตัวรายการใหม่ น้าเน็กจะโพสต์ว่าอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งภาพนี้ก็เป็นข้อความที่น้าเน็กได้โพสต์นะคะ หลังจากที่กาละแมนั้นได้เปิดตัวคนรู้ใจ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ